3 ตำนานนักเตะที่เคยได้บัลลงดอร์สวัสดีกับทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มทางบอลก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้ทุกท่านได้รับชมนะครับผมใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับแล้ววันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับรางวัลบัลลงดอร์นะครับผมส่วนมากนะผมก็จะมีแต่พวกแนวรุกนะผมอย่างกองหน้าสไตรเกอร์ตัวจบสกอร์เยอะนะผมที่ได้รางวัลไปแต่ก็ยังมีในประวัติศาสตร์อยู่นะครับผมสำหรับ 3 กองหลังที่เคยได้บัลลงดอร์ไปนะครับที่เราจะมาพูดถึงวันนี้นะผมเพราะว่าในปี 2019-2020 นะครับผมก็ต้องยอมรับว่ามีนักเตะอยู่ 1 คนที่เป็นกองหลังเบียดคะแนนรางวัลบัลลงดอร์จากที่ 1 เพียงแค่ 7 คะแนนนะผมก็ที่ 1 ปีนั้นได้ไปก็คือลีโอเนลเมสซี่แต่กองหลังคนนี้นะผมอย่างเวอร์จิลฟานไดก็มีคะแนนห่างจากลีโอเนลเมสซี่เพียงแค่ 7 คะแนนเองก็เป็นที่น่าเสียดายมากเพราะว่าปีนั้นเวอร์จิลฟานไดสร้างความโดดเด่นไว้อย่างมากมายทั้งแบกกองหลังลิเวอร์นะผมพาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกด้วยนะผมก็ถือว่าเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของเวอร์จิลฟานไดเลยแต่ก็น่าเสียดายนะผมที่เขาไม่ได้บัลลงดอร์ไปนั่นเองนะครับวันนี้เราเลยมาพูดถึงเกี่ยวกับอดีตนักเตะที่เคยได้บัลลงดอร์ไปจะมีทั้งหมด 3 คนจะมีใครกันบ้างเราไปรับชมกันได้เลยนะครับคนแรกนั่นก็คือฟรานซ์ เบคเคนบาวเออร์เบคเคนบาวเออร์เป็นกองหลังชาวเยอรมันเขาถูกยกย่องว่าเป็นกองหลังที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของโลกฟุตบอลเลยนะครับเนื่องจากเขาคือต้นตำรับตำแหน่งของลิเบโรนั่นเองโดยเขาประสบความสำเร็จทั้งในสโมสรและทีมชาตินะครับก็ถือว่าโดดเด่นอย่างมากอย่างบาเยิร์นมิวนิกพาบาเยิร์นมิวนิกนะครับผมคว้าแชมป์ยุโรปถึง 3 สมัยติดในปี 1972 ถึงปี 1976 กันเลยทีเดียวและเขายังพาทีมชาติเยอรมันคว้าแชมป์ยุโรปในปี 1972 ด้วยนะครับแค่นั้นยังไม่พอเขายังพาเยอรมันเถลิงแชมป์บอลโลกอีกในปี 1976 ด้วยผลงานยอดเยี่ยมนี้เจ้าตัวก็ได้เป็นนักเตะกองหลังคนแรกนะที่ได้คว้าบัลลงดอร์และยังสามารถทำได้ถึง 2 ครั้งและเขาเป็นนักเตะกองหลังเพียงคนเดียวที่ได้บัลลงดอร์ถึง 2 ครั้งนะครับส่วนคนที่ 2 นะครับผมนั่นก็คือมัทธีอัส ซามเมอร์ มัทธีอัส ซามเมอร์เป็นนักเตะชาวเยอรมันนะผมก็เป็นอดีตดาวเตะของทางเสือเหลืองดอร์ทมุนด์นั่นเองครับเขาได้พาดอร์ทมุนด์ขึ้นคว้าแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันถึง 2 สมัยติดในปี 1995 ถึง 1997 ก็ต้องพูดได้เลยว่าเป็นการโค่นบัลลังก์เสือใต้ลงนั่นเองและยังพาเสือเหลืองตะลุยบอลยุโรปซึ่งผลงานของเขาก็ต้องยอมรับว่าเขาเป็นแกนหลักที่พาทีมคว้าแชมป์ยูโรเปียนไปได้ในปี 1996 ถึง 1997 จนกระทั่งศึกยูโรปี 1996 เขาจึงได้เสริมเสื้อเบอร์ 6 ซึ่งพาเยอรมันขึ้นคว้าแชมป์บอลยุโรปเป็นสมัยที่ 3 ได้สำเร็จและนั่นส่งผลให้เขาคว้าตำแหน่งนักฟุตบอลยอดเยี่ยมแห่งปียุโรปจากการลงคะแนนของผู้สื่อข่าวทั้งยุโรปหรือบัลลงดอร์ได้สำเร็จในปี 1996 แล้วมาดูคนสุดท้ายนักเตะกองหลังที่ได้บัลลงดอร์นั่นก็คือฟาบิโอ คันนาวาโร ฟาบิโอ คันนาวาโรเป็นนักเตะชาวอิตาลีนะครับผมตำนานนักเตะชาวอิตาลีนี้ส่งผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในปี 2005 ถึง 2006 นะครับเขาพาทีมยูเว่คว้าแชมป์ถึง 2 สมัยติดซึ่งความแข็งแกร่งความเป็นผู้นำของเขาเนี่ยคันนาวาโรได้ชื่อเสียงไปดังแบบใช้คำว่าทั่วโลกกันเลยทีเดียวทั้งยังพาทีมอิตาลีคว้าแชมป์บอลโลกปี 2006 อีกด้วยในฐานะกัปตันทีมนะผมคันนาวาโรได้ย้ายเข้าไปอยู่ในกับเรอัลมาดริดก่อนที่จะคว้าบัลลงดอร์มาได้ด้วยคะแนนผลโหวตไปถึง 498 คะแนน เขาเอาชนะเพื่อนร่วมชาติอย่างจารุนจิบุฟฟอนไปได้นั่นเองนะครับ นี่ก็คือ 3 กองหลังที่ได้บัลลงดอร์นะครับผมเราก็ต้องยอมรับว่านักเตะที่ไม่ใช่แนวรุกเนี่ยก็มีน้อยมากที่ได้มาลองคนสุดท้ายที่ได้ก็คือลูก้าโมดริชนั่นเองนะครับเพราะส่วนมากนะผมการสร้างชื่อเสียงส่วนมากก็จะเป็นพวกสไตรเกอร์ตัวหน้าเป้าตัวจบสกอร์ส่วนใหญ่นะผมเพราะว่าวัดผลงานในเรื่องการจบสกอร์นั่นเองนะครับก็จะมีน้อยมากที่มีโอกาสที่จะกองหลังจะขึ้นไปผู้รักษาประตูจะขึ้นไปนะผมหรือจะเป็นตัวกลางรับอะไรเงี้ยมันน้อยมากๆนะครับผมแต่เราก็ต้องยอมรับว่าการที่ได้ขึ้นไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดอยู่แล้วนะครับแล้วทุกท่านมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้นะผมก็คอมเมนต์เข้าพูดคุยกันได้เลยสำหรับบัลลงดอร์คนต่อไปนี้จะมีใครกันบ้างนะผมเราก็คอมเมนต์เข้าพูดคุยกันได้เลยนะครับแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้กันด้วยนะผมจะได้ทำคลิปให้พวกท่านได้รับชมกันต่อไปนะผมก็ฝากไว้หน่อยแล้วกันนะครับเดี๋ยวนี้ผมพี่เข้มทางบอลขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณสำหรับการรับชมของทุกๆท่านด้วยนะครับผมสวัสดีครับ